ต่อไปเรามาพูดถึงบุคลิกลักษณะของเลขสาม เลขสามเป็นดาวที่อาจจะแทนด้วย พละกำลัง หรือว่า บุคลิกของคนที่มีความ hyper สูง หรือว่าคนที่ดู ขึงขังมาดแมนนะคะ คนที่ ถ้าให้นึกภาพบุคลิกเลขสามอ่ะนึกถึงพวกทหารตำรวจ หรือคนที่ตัวใหญ่ๆและกล้ามล่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่เฉี่ยวมั่นนะคะ เรียกว่ามั่นหน้า <laughs> จะเป็นแบบนี้ ผู้หญิงที่ใช้เลขสามในเบอร์เยอะๆ จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมั่นหน้า มั่นใจในตัวเอง แล้วก็จะพูดจาโผงผางเสียงดังบุคลิกลักษณะจะดูห้าวๆ ดูบูบูลุยๆเหมือนผู้ชาย ผู้ชายที่มีเลขสามในเบอร์เยอะๆ ก็จะเป็นคนที่ห้าวๆลุยๆ หรือบางทีถ้าเป็นเลขสามที่เป็นตระกูลเลขสามเสียก็จะเรียกว่า บู๊ล้างผลาญได้ชนิดที่เรียกว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรหมสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีเยอะเกินไปมันจะเป็นนัยยะของคนที่ใจร้อนนะคะ เลขสามเป็นเลขเกี่ยวกับสงครามอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเลขที่มีความ active ตัวอยู่แล้ว ใครที่มีเลขสามอยู่ในเบอร์เยอะๆ อยู่บ้านไม่ได้ ร้อนก้น มันต้องถือกุญแจรถออกไปสตาร์ทไปไหนสักที่หนึ่งหรือว่ามันต้องจุกจิกลุกลิกหาอะไรทำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ลักษณะเหมือนคนสมาธิสั้นเหมือนเลขหนึ่งนะ มันจะดูมั่นคงกว่าเลขหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้วยความใจร้อนเนี่ยสามมันจะใจร้อนกว่าเลขหนึ่งนะคะ เลขสามเราจึงมักจะเจอในลักษณะของพวกที่เป็นวิศวะ สายงานตำรวจ สายงานทหาร ทหารก็ต้องเป็นพวกตชดอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นทหารที่จะต้องใช้พวกอาวุธปืนอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกที่ต้องใช้แรงกายเยอะๆ ในพวกวิศวะ อาจจะเป็นพวกจับกัง หรือว่าพวกช่างซ่อมช่างต่างๆ ที่ต้องอาศัยแรงกายเยอะๆ แบบนี้ก็จะเจอเลขสามเหมือนกัน หรือบางทีถ้าเป็นสามหกหกสามก็จะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์เฟี้ยวฟ้าว กระแทกตากระแทกใจกับเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนะคะ หรือว่ากระแทก ใจของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเพศสภาพที่เจ้าตัวชอบเป็นอย่างดี